สวัสดีครับ ผมนายชวลิตพลอยศรีสุข ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ กองสวัสดิการแรงงาน ตรวจเยี่ยมการจัดตั้งมุมนมแม่ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิง พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ 2566 นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์ นิธิศิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจเยี่ยม สนับสนุนชี้แจง แนะนำการดำเนินงานด้านส่งเสริมการจัดตั้งมุมนมแม่ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิง ในสถานประกอบกิจการ พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี ร่วมจำนวน 6 แห่ง โดยมีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจเยี่ยม วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสถานประกอบกิจการ จัดให้มีสวัสดิการเพื่อสนับสนุน ให้แรงงานหญิงได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลสุขภาพองค์รวม ส่งผลให้แรงงานหญิงมีสุขภาวะที่ดี ได้รับสวัสดิการพื้นฐานในการดำรงชีวิต และแนะนำความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของนมแม่ พร้อมมอบอุปกรณ์เก็บน้ำนมแม่ และสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับสถานประกอบกิจการ กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:30 น.ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์ พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน แทนผู้อำนวยการกองนิติการ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณากลั่นกรองคำขอกู้เงินกองทุนผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ของสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงาน นิเคสยามอลูมิเนียมจำกัด จำนวน 10 ล้านบาท กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวกรุงเทพมหานครครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 วันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวกรุงเทพมหานครครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมเป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณารูปแบบการจัดประชุมสมัชชาครอบครัวกรุงเทพมหานครประจำปี 2566 ภายใต้ประเด็นการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อความสุขของครอบครัว หรือประเด็นการเคารพสิทธิของบุคคลในครอบครัวกับการลดความรุนแรง กองสวัสดิการแรงงานเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ครั้งที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 13:30 น.นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณามาตรการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 2 ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมดำเนินการรับสมัครเด็กปฐมวัยประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อเข้ารับการเลี้ยงดูอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ปกครองที่สนใจสามารถนำเด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป มาสมัครรับการเลี้ยงดูได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสล.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ